สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RL Channel ค่ะ วันนี้จาก็มีลายน่ารักน่ารักกันนะคะ ของเหรียญโปรยทานมาฝากเพื่อนๆเช่นเดิมค่ะ น่ารักมากค่ะ ไม่เปลืองริบบิ้นด้วยนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้นค่ะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นที่มีลายของกุหลาบอยู่นะคะ ตั้งเหรียญค่ะ กรรไกร แหนบนะคะ ริบบิ้นเราใช้ทั้งหมด4เส้นค่ะ ความยาวจะใช้อยู่ที่35 เซนติเมตรนะคะ ปลายริบบิ้นเราก็จะตัดออกมาเป็นปลายแหลมลักษณะนี้ค่ะ เพื่อง่ายต่อการสอดนะคะ ทั้ง4เส้นเลย พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เส้นที่1ค่ะ เส้นที่2ของเส้นที่1ไว้ เส้นที่3ของเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4สอดเข้าเป็นช่องด้านบนนะคะของเส้นที่1ในช่องของเส้นที่4ตรงนี้นะคะ เราก็จะดึงเส้นที่3นะคะ ทั้ง2เส้นเลยขึ้นมาค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะนำเหรียญมาวางเลยค่ะ ล็อกเหรียญโดยการพับเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะลงมาค่ะ พับลงมาเฉพาะเส้นสั้นเท่านั้นนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ ซ้ายมือค่ะ สอดเข้ามาบนช่องด้านขวานะคะ พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ เราก็สอดเก็บท้ายริบบิ้นอีกครั้งหนึ่ง ล็อกให้แน่นหนาค่ะ โดยการสอดเก็บอีกหนึ่งครั้ง พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะมาเริ่มต้นที่เส้นนี้นะคะ ม้วนปลายริบบิ้นมาด้านหน้าอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็โค้งกลับมาอย่างนี้นะคะ สอดชายริบบิ้นนะคะ เข้าด้านข้างของฐานตรงนี้ค่ะ ก็จะมาโผล่ตรงกลางนี้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ เส้นที่สอง ทำเหมือนกับเส้นแรกค่ะ โค้งปลายริบบิ้นมาด้านหน้า แล้วโค้งกลับมาอีกหนึ่งรอบนะคะ ตรงไหนของวิดีโอนะคะ เพื่อนๆไม่เข้าใจ กดหยุดสต็อปแล้วเข้ามาทวนดูใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยทั้ง4ด้านแล้วเราก็มาจัดกลีบดอกนะคะ ให้ดูเสมอกันค่ะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะมาทำเกสรด้านในกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่เส้นนี้นะคะ เส้นที่2 เส้นที่3 เส้นที่4ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ จับตรงบริเวณนี้ค่ะ แล้วก็ วนอย่างนี้นะคะ วนริบบิ้นไปลักษณะนี้ค่ะ เพื่อนๆจะวนรอบหรือ2รอบก็ได้นะคะ ก็ดูที่ ริบบิ้นด้วยนะคะ เอาให้สวยที่สุดสำหรับเราอะค่ะ กับประมาณว่าสวยดูแล้วนะคะ สวยแล้วนะคะ เราก็ทำเส้นที่อยู่ด้านบนก่อนค่ะ ปล่อยเส้นด้านบนมาเลยค่ะ ม้วนกลับไปด้านหลังนะคะ แล้วเราก็มาสอดลงเนี่ยค่ะ ใต้ฐานนี้นะ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ด้านล่างเลยค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ จะมาโผล่ด้านล่างตรงนี้ เราก็จะดึงมาเลยนะคะ เส้นที่2ค่ะ ริบบิ้นม้วนไปด้านหลังนะคะ ปลายริบบิ้นสอดเข้าที่ใต้ฐาน ในฐานถัดไปค่ะ ชายริบบิ้นโผล่มาด้านล่างค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเส้นแรกที่เราทำเมื่อสักครู่นะคะ เส้นที่3ค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนกับเส้นแรก เส้นที่2ที่เราทำไปแล้วนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยทั้ง4ด้านแล้วเราก็มาจัดกลีบดอกให้เสมอนะคะ ให้ดูและสวยงามที่สุดนะคะสำหรับเราเนาะ แล้วก็ดึงให้เสมอกันค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ให้ดูว่าสวยที่สุดแล้วค่ะสำหรับเราเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราพลิกกลับมาค่ะ สอดเก็บชายริบบิ้นนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่เข้ามาแล้วค่ะ ถ้าชื่นชอบในผลงานของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จาด้วยนะคะ หรือว่ากดติดตามให้จาด้วยนั่นเอง เพื่อเป็นกำลังใจให้จาค่ะในการทำคลิปครั้งต่อไปค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่า เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ